เวลาที่หลาย ๆ คนเลือกมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ นอกจากเลือกหลักสูตรแล้ว หลายคนพยายามมองหาเมืองที่ถูกใจ บางคนชอบเมืองเล็ก บางคนชอบเมืองใหญ่ บางคนชอบสีสัน บางคนชอบความสงบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยชอบเมืองที่มีขนาดใหญ่ แต่ก็ยังมีธรรมชาติรายล้อม มีพื้นที่สีเขียวมากมาย Hannover น่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ Hannover เนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นเมืองหลวงของรัฐ Niedersachsen แล้วเนี่ย ตัวเมือง Hannover เองก็ยังได้รับฉายาว่า Die Großstadt im Grünen เพราะว่าทั้งเมืองเนี่ยนะคะ ถ้านับสัดส่วนกันแล้ว มีพื้นที่สีเขียวเนี่ยมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นอกจากนั้นที่ Hannover ยังมีป่าในเมืองที่มีขนาดใหญ่ ที่ชื่อว่า Stadtwald Eilenriede ซึ่งถือได้ว่าเป็นป่าในเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปเลยก็ว่าได้ นอกจากพื้นที่สีเขียวเหล่านี้แล้ว เมือง Hannover เองยังมีสถาบันระดับอุดมศึกษามากถึง สิบสอง แห่ง มีนักศึกษามากเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากรของเมืองทั้งหมด ซึ่งในวันนี้ครูจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยหลักๆ ของเมืองนี้กันค่ะ ด้านหลังที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือ Hauptgebäude ของมหาวิทยาลัยที่เรียกได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของเมือง Hannover นั่นก็คือ Leibniz Universität Hannover นั่นเอง มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีนักศึกษาเรียนอยู่ราว สามหมื่น คน โดยที่มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนนักศึกษาทั้งหมด เป็นนักศึกษาต่างชาติ ที่นี่เปิดสอน เก้า คณะมากกว่า แปดสิบ หลักสูตร เรียกได้ว่าไม่ว่าใครจะอยากเรียนด้านไหนสาขาไหน ก็มีหลาย ๆ หลักสูตรที่ครอบคลุมเลยทีเดียว ที่สำคัญมหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นหนึ่งในสมาชิกของ เท อู นอย ก็คือกลุ่มมหาวิทยาลัย Technische Universität เก้า แห่งในประเทศเยอรมนีที่รวมตัวกันเพื่อส่งเสริมการศึกษาวิจัยค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ นอกจาก Leibniz Universität Hannover ที่ครูได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ที่เมือง Hannover แห่งนี้ยังมีมหาวิทยาลัยทางการแพทย์แห่งใหญ่ของเยอรมนีด้วยเช่นกัน นั่นก็คือ Medizinische Hochschule Hannover ที่มหาวิทยาลัยทางการแพทย์แห่งนี้ มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนเนี่ยมากกว่า สามพัน คน โดยในจำนวนนั้นเป็นนักศึกษาชาวต่างชาติมากกว่า สามร้อย คนเลยทีเดียวค่ะ หลักสูตรที่เป็นที่นิยม หรือว่าได้รับการลงทะเบียนสูงสุดของ Medizinische Hochschule Hannover หลักสูตรแรกก็คงจะเป็นอื่นไปไม่ได้ นอกจากหลักสูตรแพทยศาสตร์ ตามติดมาด้วยหลักสูตรทันตกรรม รวมไปถึงหลักสูตรการผดุงครรภ์นั่นเองค่ะ ไม่ใช่แค่หลักสูตรแพทย์หรือหลักสูตรคุณหมอที่รักษาคนเท่านั้นนะคะ ในเมือง Hannover ยังมีมหาวิทยาลัยที่มีความพิเศษ นั่นก็คือ Stiftung Tierärztliche Hochschule Hannover ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเพียงแห่งเดียวที่เปิดสอนเฉพาะด้านสัตวแพทย์โดยเฉพาะ มีนักศึกษา ลงทะเบียนอยู่มากกว่า สองพัน คนเลยทีเดียว และมหาวิทยาลัยแห่งสุดท้ายที่เราจะขอพูดถึงกันในวันนี้ นั่นก็คือ Hochschule Hannover เปิดสอนด้วยการรวม ห้า คณะมากกว่า เจ็ดสิบสอง หลักสูตร โดยหลักสูตรที่เปิดสอนนั้นก็จะครอบคลุมไปในหลาย ๆ สาขาวิชา ไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี เศรษฐศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาลัยนี้นะคะ อาจจะมีขนาดเล็กลงมานิดนึง คือมีจำนวนนักศึกษาอยู่ราว เก้าพัน คน จากข้อมูลที่ครูไปพยายามค้นหามา ไม่ระบุว่ามีนักศึกษาต่างชาติอยู่เป็นจำนวนเท่าไหร่ แต่ถ้าเราลองสังเกตถึงหน่วยงานต่างๆ ในมหาวิทยาลัยดู ก็จะเห็นว่ามีการให้ข้อมูล มีการให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับนักศึกษาต่างชาติอยู่พอสมควร ฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะเดาได้ว่ามหาวิทยาลัยนี้เป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่ให้ความใส่ใจและให้ความสำคัญกับนักศึกษาต่างชาติมากเช่นเดียวกัน และทั้งหมดนี่ก็คือ สี่ มหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ใน Hannover ที่ครูอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันในวิดีโอคลิปนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Hannover เองก็ยังมีมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่อื่นๆ อีกหลายมหาวิทยาลัย ฉะนั้นใครที่ชอบเมืองที่มีขนาดใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป รวมไปถึงเป็นเมืองที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะๆ ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ Hannover น่าจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะลากันไปในคลิปนี้นะคะสำหรับหลาย ๆ คนที่เป็นสายท่องเที่ยว Hannover เอง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เมืองใหญ่หรือเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนเนี่ยตามหา แต่ถ้ามีโอกาสได้มาแล้ว ครูมีทิปเบา ๆ มาบอก นั่นก็คือ ถ้าเราอยากเดินเที่ยว Hannover ได้แบบจุใจไปทั่วและไม่หลง ให้สังเกตเส้นสีแดง ๆ ตรงนี้ ทางเมืองทำไว้ให้ โดยในระหว่างทางทั้งหมดถ้าเราเดินตามเส้นแดงนี้ เราจะเจอกับสถานที่ท่องเที่ยวทั่วเมือง Hannover ทั้งหมด สามสิบหก แห่ง ถ้าใครอยากรู้ว่ารายละเอียดมีอะไร ไฮไลท์มีอะไรบ้าง ครูขอฝากให้ไปอ่าน article ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเมือง Hannover ตามลิงก์ด้านล่างนี้ด้วยล่ะค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ รับรองว่าน่าจะจุใจทั้งสายหาที่เรียนและสายท่องเที่ยวกันเลยทีเดียว Tschüss ขอคิดก่อนนะ ก็ว่าได้แล้วยิ้มค้างไว้ก่อนเอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมด มีป่าที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ตืดตืดตืดก็จะครอบคลุมไปในหลาย